ลวดบ่ถึงนะครับก็เอาไม้มา ใส่นะครับใส่ไม้ตัวนะครับ แบบนี้นะครับ ต้นใหญ่อยู่นะครับแต่ว่า ยางบ่ค่อยออกนะครับ ลองกรีดเบิ่งนะครับ ว่ามันสิออกให้เราบ่นะครับ ปาดทดลองเบิ่งนะครับ บ่ได้กรีดมาหลายปีนะครับยางก็ไหลอยู่นะครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่า สิ ออกได้จักมื้อนะครับ ทดสอบดู ครับไหลดีอยู่ครับจวดๆอยู่แต่ว่าจักสิได้จักมื้อ